สวัสดีครับพี่น้อง แฟนแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับ มาดูบรรยากาศร้านค้า เป็นไงมั่ง มาแก้มือเหรอวันนี้
สวัสดีครับ
มาแก้มือเหรอ
มาแก้มือครับ
วันนั้นเป็นไง
วันนั้นเละเทะ
เอาวันนี้ขอให้ปังๆนะ
ขอบคุณครับผม
ครับโอ้ มาแก้มือครับวันนี้ วันนั้นน้ำท่วมครับ มือก้อนน้ำท่วมมือนี้ขอแก้มือนะครับ ร้านค้าแต่ละร้าน เยอะหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันสวัสดีครับ อ๋อ สวยมากเลย
ได้ใหม่ไหมครับ
มาพี่น้อง สวัสดีค่ะ
วิพูดจิต
เอาบ่สิให้ เอาบ่จะว่าไปอยู่นำไปเป็นลูกไปบ่ <laughs> ร้านค้าเยอะมากครับ ร้านค้าเยอะมาก
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ซื้ออะไรเอ่ยสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนเออซื้ออะไรกินด้วยได้ไหม อุ๊ย โอ้โห โหดร้ายมากเลย กินด้วยจี กินด้วยจี เดินเล่นครับพี่น้อง สวัสดีครับ ข้างในก็มีนะครับ ข้างนอกก็มี ร้านค้าเยอะมากครับผม คุณน่ะ นะครับ ร้านค้าเยอะมาก คุณน่ะ ร้านค้าเยอะมากครับ สุดซอยเลยครับ ตอนนี้หกโมงโอ้ยยังไม่ถึงครับ แต่ว่ามืดแล้วห้าโมงกับหกโมง แต่มันก็มืดแล้วนะครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้ย ทีมงานเราก็ลุยกันแบบ สุดยอดเลยครับ มีเครื่องปั่นไฟพี่น้อง
สถานที่นี่คันบ่เลยเขาสวยเลยเนาะ
แม่น
โอ้
ฝนตก
ไม่ได้ไง
อาบน้ำยัง
ยังเลยพ่อ
จ้าสวัสดีจ้า เฮีย ทัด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  เยสลงบา ร้านค้าเยอะมากครับ โอ้ ขอบคุณครับพี่น้องครับ
มันคือมาเปิดทางเนี่ย มันแนมไปเห็นห่างข่อยเลยไหนมันมืดตึ๊บเลยมันเงินอยู่แต่ทางหลัง อันนี้ทางหลังมันหลัง
ครับผม โอ้ ยุบยุบ พามาดูร้านค้า อืม เอาสู้สู้สู้
เออคือดีแต่ว่าเบิ่งรถแก่กัน
เออ แมน
ได้ดอกเบี้ยพอกัน
แม่น โอ้
แม่ย่า แม่ย่าพัดลม
พี่น้องครับ กำลังใจครับ โอ้
บ่ต้องอ้อมสังกะสีก็ได้ดอก คนนั่งเบิ่งบ่ได้ดอก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องก็กำลังมาครับพี่น้อง สวัสดีครับ อะ เจอกันใหม่ครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ตายเรียบ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ